สวัสดีค่ะวันนี้นะคะดาวก็จะมาบอกสำหรับ 3 เคล็ดลับนะคะ ในการเลี้ยงบอนสีค่ะ ให้สีสดแบบนี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าใบเล็กลงเนี่ยเราจะมีวิธีการจัดการยังไงนะคะ กับอีกเคล็ดลับกับการใช้ถาดรองน้ำนะคะ ใช้ยังไงไม่ให้รากเน่าหัวเน่านะคะ เดี๋ยวมาดูสำหรับเคล็ดลับที่ดาวจะมาบอกกันเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ มีคนถามดาวกันมาเยอะนะว่าเลี้ยงแบบไหนให้สีสดสวยกัดสีสวยนะ อย่างแรกเลยก็คือแสงค่ะ บอนสีของเรานะคะ จะต้องได้รับแสงอย่างเต็มที่อย่างต้นนี้นะคะ อยู่ภายใต้สแลนประมาณ 50% นะคะ ก็จะโดนแดดตั้งแต่เช้าจนถึงบ่ายเลย แต่ว่าก็อยู่ใต้สแลนนะคะ เขาได้รับแสงแบบนี้ทุกวันนะคะ สีแต่ละใบเนี่ยก็คือจะสีแจ่มมากๆเลยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะที่เราต้องสังเกตเลยก็คือบอนสีแต่ละใบเนี่ยเวลาเขาแทงหลอดหรือใบมาใหม่ เราต้องดูว่าใบที่เขาแทงมาใหม่เนี่ยมีลักษณะที่ใหญ่ขึ้น หรือว่าเล็กลงนะคะ ถ้าใบมีขนาดเล็กลงแปลว่าธาตุอาหารสารอาหารในดินเนี่ยเริ่มน้อยลงแล้วค่ะ เราต้องหาตัวช่วยนะคะ อย่างตัวช่วยที่เห็นผลทันทีแล้วก็เห็นผลชัดเจนมากๆเลยที่เราใช้ก็คือตัวนี้เลยค่ะ ที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นปุ๋ยคอกหมักนะคะ ตัวนี้เนี่ยเราก็เอามาใช้เป็นประจำเลยค่ะ ตัวนี้เนี่ยช่วยทำให้ใบเนี่ยใหญ่ขึ้นสวยขึ้นนะคะ ก่อนที่จะเอามาใช้เนี่ยท่านผู้ชมก็อย่าลืมเอาไปหมักก่อนนะ เพราะบางทีเขาก็ตากแดดมาแห้งๆเลยยังไม่ผ่านการหมัก ถ้าเราเอามาใช้ทันทีเลยบางทีอาจจะทำให้ เกิดความร้อนขึ้นมาได้นะคะทำให้ต้นไม้ที่เราใส่เนี่ยใบเหลืองได้ค่ะสำหรับวิธีการหมักปุ๋ยคอกนะคะท่านผู้ชมก็ไปดูในคลิปเก่าๆของดาวได้นะคะดาวก็ทำคลิปไว้แล้วค่ะ และสำหรับไม้ที่เราต้องการให้ใบเขาเยอะๆนะคะ ใบใหญ่ๆดาวก็จะใช้ปุ๋ยคอกนี่แหละค่ะ อันนี้เวลาใส่นะคะดาวก็จะใส่ แบบนี้นะคะ ก็คือเราจะพรวนดินไปด้วยเลยนะคะ ผสมกับดินแบบนี้ไปเลยค่ะ อย่างต้นนี้นะคะ ก็ใส่ประมาณสัก 3-4 ช้อนไปได้เลยค่ะ สำหรับการใส่ปุ๋ยคอกแบบนี้นะคะเราก็จะใส่อยู่ที่ประมาณเดือนละ
นี่นะคะ
2 ครั้งค่ะ หรือว่าเราก็สังเกตดูที่ไม้ใบ
อย่างถ้าต้นใหญ่ๆแบบนี้
ของเรานะคะว่าถ้าใบเขาเริ่มเล็กลงนะคะ ก็แปลว่าธาตุอาหารสารอาหารเริ่มน้อยเราก็เอามาใส่ได้เลยค่ะ
ใส่ไปเลย
หลังจากที่เราใส่ปุ๋ยเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เรามาดูอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือถาดรองน้ำค่ะ นี่นะคะ เวลาเราปลูกเนี่ยเชื่อว่าหลายๆคนเลยก็คงจะมีเหมือนกันนะคะสำหรับถาดรองน้ำแบบนี้นะคะ ท่านผู้ชมต้องสำรวจดูตลอดเลยนะคะว่าน้ำในถาดเนี่ยจะต้องเป็นน้ำที่ใสไม่เน่านะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราใส่ฮอร์โมนบำรุงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไข่ผงชูรสมะนาวอะไรต่างๆนานานะคะ แล้วทีนี้ พอเราใส่ลงไปแล้วเนี่ย เวลาเราลดน้ำนะคะ ก็คือน้ำในถาดเนี่ยก็คือมันจะมีการเน่านะคะ น้ำเน่าน้ำดำก็คือสารอาหารปุ๋ยอะไรต่างๆนานาเนี่ยไปหมักหมมสะสมอยู่ในน้ำข้างล่างตรงนี้นะคะ ทำให้เกิดความเค็มนะคะ น้ำเน่าขึ้นมา ก็จะทำให้รากของบอนสีของเราเนี่ย เน่านะคะ แล้วก็ทำให้หัวเน่าตายได้ง่ายๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าท่านผู้ชมมีถาดรองน้ำนะคะ ก็คืออันนี้เราก็จะเทน้ำทิ้งไปบ้างนะคะ ก็คือไม่ได้ว่าลองอย่างทุกวันนะ บางทีก็เนี่ยค่ะ 2-3 วันนะคะ เททิ้ง แล้วก็เติมน้ำใหม่นะคะ หรือว่าลดน้ำใหม่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือว่า เราต้องหมั่นเทน้ำเปลี่ยนน้ำตลอด คือน้ำต้องใส อย่างต้นนี้นะคะ เราไม่ได้เทน้ำทิ้ง หนุมานอมพระพลาค่ะ เพราะว่า กระถางใหญ่นะคะ แต่เราจะคอยดูน้ำตลอด เนี่ยค่ะ อย่างต้นนี้นะคะหนุมานอมพระพลา ดาวก็คอยดูน้ำตลอดนะ น้ำเขาใสนะคะ ไม่ใช่น้ำเสีย ตรงนี้เราก็ไม่ต้องเปลี่ยนน้ำได้นะคะ ก็คือเราต้องหมั่นสังเกตดูต้นไม้ของเรานะคะ ว่าถาดรองน้ำต้องใสสะอาดนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าใบเล็กก็เติมปุ๋ย เติมสารอาหารให้กับเขาลงไปนะคะ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับสำหรับการเลี้ยงบอนสีนะ ให้สวยงามค่ะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีที่เราทำเนี่ยไปลองทำตามกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ